สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยน่าใช้ 1 คันนะครับสำหรับใครเน้นหารถไว้ใช้งานนะครับลองมาชมคันนี้นะครับจะสวยและคุ้มค่าถูกใจหรือเปล่านะครับ Toyota Camry นะครับตัวนี้โฉมไม้บรรทัดนะครับปี 2000 เครื่อง 2.2 นะครับออโต้น้ำมันล้วน สภาพสวยงามครับสีสวยเป็นสีทูโทนนะครับลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่าครับคันนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับ 70,000 บาทนะครับราคานี้โทรสอบถามเจรจาต่อรองไปทดลองขับตรวจสอบสภาพรถได้เลยนะครับลองชมนะครับต้องบอกว่าคันนี้นอกในสวยจริงๆครับนี่นะครับสภาพภายในก็ถือเป็นแบบนี้นะครับหุ้มเบาะมาให้ใหม่เรียบร้อยสวยงามนะครับเป็นเบาะหนังเลยลองชมดูนะครับราคาแบบนี้ได้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ center lock แอร์แบ็กนะครับตัวนี้ถือว่าครบเครื่องในราคา 70,000 บาทนะครับต้องบอกว่าสวยและคุ้มแน่นอนนะครับถ้าใครชอบรุ่นนี้หารุ่นนี้ไว้ใช้งานนะครับลองชมดูได้เลยนะครับสวยจริงครับพวงมาลัยยังเนียนอยู่เลยนะครับดูแลไว้ให้พร้อมสมบูรณ์เอาไปใช้งานได้ยาวๆครับคันนี้ 2.2 นะครับไม่เคยติดแก๊สก็ถือว่าเครื่องสดหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักซอกซ้ายขวาเดิมๆหมดเลยนะครับใครสนใจรีบโทรเจรจาสอบถามนะครับราคานี้คือ 70,000 บาทนะครับใครเจรจาได้ก็ลองชมดูเลยนะครับสภาพสมบูรณ์เอาไปใช้งานนะครับมีกล้องมาให้ด้วยนะครับมีจอมาพร้อมเลยและถ้าใครไม่มั่นใจนะครับลองไปศึกษาในนี้นะครับการซ่อมบำรุงอะไรที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่งอยู่ในนี้ครับอันนี้คือ1ครับตัวอย่างนะครับเข้าไปศึกษาเรียนรู้ดูได้เลยนะครับมีคนใช้และก็นิยมยังมีอยู่เยอะครับการซ่อมบำรุงก็ดูแลง่ายไม่แพงครับมีอู่เฉพาะรับรองท่านใช้งานได้คุ้มแน่ไม่ผิดหวังและตัวนี้สวยนะครับทั้งนอกและในเลยนะครับสภาพพร้อมใช้งานยาวสนใจไปทดลองขับดูเลยนะครับท่านก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับคันนี้อยู่ที่สามโคกปทุมธานีนะครับถ้าชอบให้เน้นรีบโทรเจรจานะครับราคาแบบนี้ถือว่างามมากเลยนะครับฝากขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ช่วยดูโฆษณาและเข้ามากดติดตามนะครับกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ